รู้ไหมทำไมเด็กถึงต้องคลอดตอนอายุครบ9 เดือน
ก็พอเลข9มันสวยไงเด็กจะได้มีชีวิตก้าวหน้า
ผิด ไม่มีใครทนอยู่กับผู้หญิงได้เกิน1 ปีต่างหากล่ะ
และรู้ไหมว่าทำไมผู้ชายถึงไม่ได้เป็นคนตั้งท้อง
<laughs> ก็ผู้ชายไม่มีมดลูกเนี่ยจะตั้งท้องได้ไง
ผิด เพราะว่าไม่มีใครเขาอยากฝากชีวิตไว้กับผู้ชายต่างหาก
อ้าว วันนี้ออกไปซิ่งรถเล่นหน่อยดีกว่า
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านตรงข้ามดีกว่า โอ้ยคันนั้นเนี่ยขับมาแรงจังเลยเว้ย
โอ้ยมันจังเลยเว้ยคันนี้สุดยอดแรงจริงๆ
โอ้ยขับรถมาแรงๆมีผลบ้างหรือไงเนี่ยฮะ
จะบ้าหรือเปล่ายายถ้าไม่ผ่อนรถอะ รถก็โดนยึดไปแล้วสิ
โอ้ยเด็กสมัยนี้พูดไม่รู้เรื่องกันเลย หนังเรื่องนี้น่าดูจังเลยนะฉันจะพาเธอไปดูนะน้องแมวน้อยซื้อตั๋วกันดีกว่าเจ้าแมว
คุณคะคุณจะอุ้มแมวเข้าไปดูหนังแบบเนี้ยดิฉันเกรงว่าจะไม่ได้นะคะเพราะว่าดิฉันน่ะกลัวว่า
คุณไม่ต้องกลัวอะไรหรอกค่ะแมวฉันเนี่ยไม่รบกวนใครเลยค่ะ มันออกจะแสนรู้ดูหนังนั่งนิ่งตลอดเลยค่ะ
ไม่ใช่ว่ากลัวมันจะไปรบกวนคนอื่นหรอกค่ะ
อ้าวแล้วกลัวอะไรเหรอคะ
กลัวว่าแมวของคุณน่ะจะถูกหนูในโรงหนังอ่ะลุมกัดเอานะสิคะ
งั้นไม่ดูแล้วดีกว่าค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ป้าถามหน่อยสิป้ารู้จักนักร้องเยอะไหม
นักร้องเหรอ ป้าเคยเป็นนักร้องมาอยู่ก็รู้จักเยอะอยู่นะ
ป้ารู้ไหมว่านักร้องคนไหนแน่ที่สุด
เบิร์ดธงชัยไป อายุเยอะแล้วยังร้องเพลงได้อยู่แน่ที่สุด
ไม่ใช่นะ
เจเจตลินไป เต้นกระจายแน่ปะล่ะ
ยังไม่ใช่คนนี้เลยป้า
ไม่ถูกอีกเหรอ ลิซ่าวงแบ็คพิงค์ไปอันนี้คนไทยดังไปทั้งโลกเลยนะคนทั้งโลกรู้จักเลยอ่ะ
ไม่ใช่ยังไม่ถูก
อ่ะยอมไป
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ฮันเดอะสตาร์เคยได้ยินไหมล่ะฮันแน่